มาจากเรื่องอะไรคะเอานางเอกก่อนมาจากเรื่องอะไรคะ
ค่ะก็มาจาก Scarlet Heart ค่ะที่มีทำรีเมคไปเออที่มีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเวอร์ชันจีนแล้วก็เกาหลีค่ะ แล้วก็มีเป็นนวนิยายด้วยค่ะ
เอามาเป็นเวอร์ชั่นของเราจะเป็นยังไงฮะ ย้อนไปยุคไหนอะไรยังไง
ก็ขออุบไว้ก่อนละกันว่าย้อนไปยุคไหนเนาะแต่ว่าก็สามารถแบบแอบเดาๆได้จากใน
ชุด
จากชุดที่ที่ปล่อยมาใช่ค่ะ
อ่ะมันก็พี่ถามแต่ละคนเป็นใคร
รับบทอะไรยังไง
ไม่บอกหรอกนะ
ไม่
ไม่บอกหรอก
นั่นนนท์มันบอกไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ มันเป็นความลับไง ตอนนี้คือแบบว่า คือด้วยความที่อะไรหลาย ๆ อย่างมันยังไม่ลงตัว เราก็ไม่อยากว่าไม่อยากรีบแบบตีผามบอกไปว่า เอ้ยใครเป็นอะไร หรือว่าเนื้อเรื่องเราจะเล่าอะไรยังไงช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกเราขอทั้งทีมงานเนี่ยขอไปทำกันบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเมื่อมันครบองค์ทุกอย่างมันดี เราก็จะมาบอกให้ทุกคนทราบอีกทีครับ ตอนนี้ก็ลองเดาๆเล่น ๆ กันไปก่อนว่าใครเป็นคนไหนใครเป็นอะไร
อ่ะนันนนท์นันนนท์นันนนท์เป็นสามหรือแปด
จุดอะจุดอะไรอะ
นันนนท์เป็นสามหรือแปด
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่สี่พี่สี่
สี่
พี่สี่พี่สี่
โฟร์ทเป็นสิบ
ครับ
โฟร์ทเป็นสิบ
เป็นสิบคืออะไรครับ
องค์ชายองค์ชาย
สิบ
บอกบอกไม่ได้
ไม่
ไม่เอาให้แน่เอาให้แน่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่
ไม่ลองเดาๆเล่น
อ่ะเป็นสามหรือเป็นแปด
เราเรามาเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าถูก
นันนนท์เป็นสามหรือแปด
คืออะไรหรอ
องค์ชาย
ผมชอบหลอดไฟที่นี่มากเลยอะ
ทำไมชอบหลอดไฟ
พี่เตเป็นชายอะไรครับ
พี่เตพี่เตพี่เตน่าจะช่วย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 เหลือได้
พี่เตเล่นเป็นองค์ชายที่น้องที่สุด
ใช่เป็นองค์เล็ก
ใช่เป็นองค์เล็ก
ก็จะดูแบบตัวเล็กว่าเราก็จะ
ตายแล้ว
แล้วก็โฟร์ทเล่นเป็นพี่โตสุดครับ
ใช่
พี่เตพี่เตพี่เตดูหน้าโฟร์ทด้วย
ส่วนตูเล่นเป็น
โฟร์ทผู้ชม
ส่วนตูเล่นเป็นองค์สี่
เท่มาก
ใช่ตูเล่นเป็นองค์สี่
ตูเล่นเป็นองค์สี่ฮะ
ใช่ครับแล้วพี่ณนนท์เล่นเป็นเอ่อ
นางเอก
นางนางเอกนางเอกใช่
เลยเหรอ
ใช่
เอาจริงๆแล้วทุกคนภูวินอ่ะอย่างแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังยังไม่รู้กันเลยเหรอ
ผู้วินเนี่ยดูจากใส่เสื้อสีแดงก็จะเป็นตัวร้ายนึกออกไหมขนมไทยๆอย่างเงี้ยน้ำแดงก็จะเป็นน้ำละ
แสดงว่าโฟร์ทกับพี่ฟอสก็คือไงเป็นคนดีสีขาว
ใช่
แล้วพี่วินสีดำคือยังไงคะ
ตัวร้ายอะไรครับเนี่ย
จริงๆถามจริงมีคิวมาร่วมงานกันเหรอเนี่ยหมดเนี่ยถามจริงเลยเนี่ย
เราเรา
น่าจะใช้ระยะเวลาถ่าย สิบ ปีป่ะพี่ เรื่องเนี้ยสิบปีน่าจะอ่อนแล้ว
ไม่เพราะว่าเห็นว่าเป็นการรวมตัวของแบบอะไรคะสำหรับ
อะไร
อะไรนักแสดง
นี่
คำถามว่าอะไรนะการรวมตัวของอะไร
เรื่องเป็นการรวมตัวของเออตัวท็อปตัวท็อปของค่าย
เราก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้น
แต่ถ้าพูดมาก็รับได้
เป็นไงบ้างกดดันไหมจริงอ่ะเป็นการรวมตัวของตัวท็อปของค่ายที่มาร่วมกันในเรื่องนี้
ไม่ขนาดนั้นครับพูดต่อสิพูด
อ่ะน้องโฟร์ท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 
ครับ ก็กดดันนะจริงๆมาร่วมงานกับพี่โตๆทั้งนั้นเลยครับ ก็แต่ละคนก็มี character มีนิสัยเฉพาะตัวอะไรเงี้ย
นิสัยเฉพาะตัวยังไงอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาเข้า อยากจะรู้ว่าเวลาเออเข้ามาถึงบทบาทอ่ะเออมันจะมันจะเป็นยังไงแต่ละคน เพราะว่าบทบาทของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างจาก character พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแอบจะ spoil นิดนิดนึงนะ ใช่ก็ขอโทษ
พี่ฟอสกับพี่เพิร์ธเป็นไงบ้างผมยังไม่ได้ยินเสียงเลยสองคนเนี่ย
ก็คือเสียวมาก
เตรียมรับมือขนาดไหน
อ่ะไม่งั้นถามว่าพี่ฟอสกับพี่เพิร์ธกังวลใครในฝั่งเนี้ยเนี่ยกังวลใครไม่เราดูฝั่งนู้นเตมงกลางจ้า
โอเคครับ
เรากังวลใครครับพี่เพิร์ธกับพี่ฟอส
หมายถึงว่าอะไรนะ
ร่วมงานเนี่ยร่วมงานในเซตเนี่ย
กังวลใครสุด
จริงก็ไม่มีครับก็สบายใจที่ได้ร่วมงานทุกคน
ไม่สำเร็จหรอกนะ
พี่เพิร์ธกังวลใครไหมครับ
เออพี่เตพี่เตนิดๆแล้วกันครับ
อะไรนะครับ
พี่เตนิดๆแล้วกัน
อ่า
น่ารักดีครับ
น่ารัก
แล้วตัวกังวลใครที่สุดในบรรดาเนี่ย
เออกังวล
หมดเลย
หมด
หมดเลยหมดเลย เพราะว่าทุกคนเป็นตัวท็อปจริงๆแล้วแบบเพิ่งเป็นผลงานเรื่องที่สามของหนูเองหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออหนูแบบเป็นเด็กใหม่ที่สุดในนี้
อ่าเล่นตัวเล็กไปเลย
เราเป็นนักแสดงร้อยสองสามห้าร้อยล้านไม่ใช่เหรอ
ห้าห้าร้อยเลยเหรอ
ไม่รู้เออเราเป็นเราเป็นเบอร์สุด
เออแต่ทุกคนในเรื่องเราเราจะต้องถูกทุกคน
เขารุมช่วยและรุมรักนางเอก
เออใช่
มันไม่ใช่ทุกคนที่รุมรักเรา
สายตาเราเป็นตรงนั้นนะ
แต่ตามนั้น
ไม่รู้รอติดตามดู
แล้วเป็นไงร่วมงานกับพี่ฝน
ก็เรื่องที่สองแล้วค่ะร่วมงานกับพี่ฝนก็
ฝนเป็นไงบ้างครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ฝนน่ารักค่ะ แล้วก็ทำงานด้วยกันแบบเข้าเข้ากันได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ฝนค่ะ
เออเพราะว่าพี่ฝนก็จะมีลายเซ็นเป็นน้ำ
ใช่ใช่
เรื่องนี้ก็คือต้องเป็นน้ำป่ะหรือว่า
เหรอคะ
ใช่เขาเกี่ยวกับน้ำตลอด
อ๋อก็อาจจะมีเกี่ยวด้วยอ่ะเราติดตามละกันค่ะ
อ่ะพี่วินองค์ชายสี่
อ่ะอ่ะ
แล้วไม่เป็นไรพี่วิน
ดูไม่ออกเลย
เลิกลากองค์ชายสี่
เอาติดคอครับครับ
ชอบ
มีอะไรมีอะไรให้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 ได้ใบได้เดากันบ้าง
ไม่มีเลยฮะ
เอ้า
เพราะว่านักแสดงก็ยังไม่รู้เลยจริงๆ
ใช่
จริงเหรอ
เอาจริงๆเพราะว่าใช่ทุกอย่างมันคือแบบว่าเขาเรียกว่ากำลังแบบว่าระดมความคิดกันอย่างเต็มที่ครับเพื่อให้ออกมาดีที่สุดครับผมใช่แต่ว่าผมว่าสิ่งที่จะเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้แน่น่าจะเป็นความความเป็นไทยที่ที่ที่ไม่ได้ดูที่ไหนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของที่ไทยด้วย
เหรอ
แล้วก็เป็นการสะท้อนในรูปแบบของประเทศไทยด้วยครับ
นั่นแสดงว่าเราสอดแทรกสอดแทรกเอกลักษณ์ความเป็นไทยเข้าไปเยอะในเรื่องนี้
ผมว่าน่าจะเยอะพอสมควรครับ
เพราะถ้าอย่างนั้นเราต้องไปเรียนไหมฟันดงฟันดาบนั่นโน่นนี่อะไร
โอ้แน่นอนครับเขาบอกแล้วครับใช่ครับผม
แสดงว่าเส้นเรื่องเป็นของต้นฉบับแต่วัฒนธรรมคือไทย
ครับใช่เนาะ
ก็คงต้องมา adapt ให้เหมาะสมกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราแบบซื้อเขาเรียกว่าเอ่อนิยายหรืออะไรมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบให้เหมาะสมกับเอาเนื้อเรื่องมา adapt ยังไงให้เหมาะกับบริบทของไทย
มีใครเวิร์กช็อปอะไรเป็นพิเศษสำหรับการ อะไรต่างๆตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยัง แต่มีแบบ plan ๆมี plan ๆไว้แล้วว่าแบบแต่ละคนต้องมีไปแบบ take course อะไรบ้าง
ถ้าใครถ้าใครทำความลับหลุดนี่จะเป็นยังไง
ของตูนี่จะเหมือนจะเป็นโยคะ
อุ้ยทำไมพี่รู้อะ ไม่รู้
ไม่คืออย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่รู้อะ
ต้องบอกก่อนว่าแบบคือพอเรื่องนี้เนี่ยมันยังอยู่ในการขั้นตอนแบบ pre-production มากๆ
ครับ
เอ่อดังนั้นเนี่ยพวกเราก็แบบยังไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้น
ใช่
ด้วยแล้วก็มันยังมีการแบบจัดแจงกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวใครจะต้องไปทำอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องคิวด้วยที่จะต้องมาจัดกันให้ลงตัวกันด้วยครับผม
จริงๆโฟร์ททำอะไรบ้างครับ
ครับฮะ
ในเรื่องนี้ทำอะไรบ้าง
เธอต้องเราต้องทำอะไรบ้าง
ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวก็ไป
เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็ไปเนี่ยดูซีรีส์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร original อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไปดูมา
อย่างกลัวใครสุดลูกใน
กลัวใครเหรอ
เออเกงเกงเกง
ไม่กลัวพี่ทุกคนน่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เลยครับน่ารักแบบน่ารักมากเลย
เขาน่ารักได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าสอง
กังวลสามคนฝั่งนี้ไหมพี่ถามจริง
ไม่นะสามคนนั้นเป็นสามคนที่น่ารักที่สุดเลยในในเรื่องนี้อยู่เป็นไหมอยู่เป็น ไม่ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เพราะว่าเราเหมือนเจอหน้ากันแบบว่าได้เจอกันแบบว่าในชีวิตประจำวันถึงแม้จะไม่ได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเจอหน้าครบทุกคนเลยครับเหมือนแบบว่ามันมีเคมีอะไรแบบเออที่มันแบบว่ารู้สึกคุ้นเคยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
โอเคฝากเลยครับว่าติดปีนี้
ได้ดูเมื่อไหร่
ไม่ปีนี้ไม่ได้ดูแน่
พี่หนุ่มนักเรียนยังไม่ออกเลย
ก็เหมือนน่าจะน่าจะเริ่มสตาร์ทแบบโปรเจกต์ปลายปีนะครับ
ใช่
ก็ฝากติดตามเรื่อยๆ อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวายที่พวกเราอยู่ด้วยกันถ่ายทำด้วยกันก็น่าจะสนุกประมาณ
จริงๆ location มันที่ไหนนะเป็นหลัก
กรุงพาราณสี
กรุงพาราณสีไปอินเดียเลยค่ะ
เล่นก็อันนี้ยังเป็นความลับอยู่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอกมันก็จะ spoil เลยว่าเราใช้วัฒนธรรมของที่ไหนอะไรเงี้ยครับเราขอพูดไปก่อน
แต่แต่ลองวิเคราะห์กันได้ดูจาก pilot
pilot ที่เห็น
teaser ที่เห็น
แต่ว่าอย่าวิเคราะห์จากชุดวันนี้นะมันไม่ไม่
เอ่อถ้าวิเคราะห์จากชุดผมกับชุดพี่เตก็ไม่น่ารอดแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ